เรียนประธานที่เคารพผมวรภพ วิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขออภิปรายแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารนโยบายพลังงานของรัฐบาลนี่ครับที่เห็นแต่ประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงานทำคนไทยเดือดร้อนต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงเกินจริงครับ ท่านประธานครับ ภายในปีเดียวเนี่ย รัฐบาลชุดนี้ขึ้นค่าไฟมาแล้วเนี่ยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าเป็นครัวเรือนเนี่ยคือ หนึ่งจุดเก้า บาทต่อหน่วยนะครับ แต่ถ้าเป็นธุรกิจนะครับ ค่าไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้ว สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด บาทต่อหน่วยครับ ประชาชนเนี่ยจ่ายจ่ายจริงเจ็บจริงนะครับ บ้านที่เคยจ่ายค่าไฟ สองพัน บาทต่อเดือนก็กลายเป็นว่าต้องมาจ่ายเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาท ธุรกิจที่เคยจ่ายค่าไฟ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ก็ต้องมาจ่ายค่าไฟแพงขึ้นเป็นอีก หมื่น บาทครับ กลายเป็นว่าทำงานหาเงินมาได้เพิ่มเท่าไหร่เนี่ยเอามาจ่ายค่าไฟหมดนะครับ ซึ่งรัฐบาลชุดนี้นะครับก็อธิบายมาตลอดครับว่าที่ต้องขึ้นค่าไฟเนี่ยเพราะสงครามรัสเซียยูเครน ทำให้ก๊าซ แอล เอ็น จี เนี่ยครับที่ต้องนำเข้ามาเนี่ยมีราคาแพงขึ้น แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ข้ออ้างเนี่ยมันเป็นข้ออ้างครับ ที่รัฐบาลพยายามต้องการเบี่ยงเบนความเข้าใจของประชาชนเนี่ยออกไปจากสาเหตุที่แท้จริงของมันครับ เพราะความจริงที่รัฐบาลไม่บอกเป็นความจริงที่สะท้อน ถึงการบริหารนโยบายพลังงานที่ล้มเหลวเนี่ยครับ ถึงขบวนการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานของรัฐบาล คือข้อเท็จจริงที่ว่า ประเทศไทยครับไม่จำเป็นต้องนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี ราคาแพงนะครับเพื่อมาผลิตไฟฟ้า เพราะประเทศไทยเรามีแล้วก็ผลิตก๊าซธรรมชาติได้เพียงพอที่จะผลิตไฟฟ้าให้คนทั้งประเทศใช้ครับ แต่ที่ค่าไฟฟ้ามันแพงขึ้นเนี่ย เพราะว่ารัฐบาลปล่อยให้กลุ่มทุนพลังงานแย่งเอาก๊าซธรรมชาติราคาถูกไปสร้างเป็นผลกำไรได้ก่อนครับ ให้ประชาชนเนี่ยต้องจ่ายค่าไฟแพงจากราคาก๊าซนำเข้าแทน และความเสียหายทั้งหมดเนี่ยครับ ผมประมาณการได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ ผมเอาข้อมูลจากกระทรวงพลังงานนะครับ จริงๆกระทรวงพลังงานระบุไว้ชัดเจนมากนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก๊าซธรรมชาติที่ผลิตได้ในประเทศไทยนะครับซึ่งส่วนใหญ่คืออ่าวไทยนะครับ ปีหกห้าเนี่ยวันละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ด้านขวานะครับก็คือความต้องการใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้านะครับ อยู่ที่วันละ สองพันหกร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันครับ ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเรามีแล้วก็ผลิตก๊าซธรรมชาติได้เพียงพอกับการใช้ผลิตไฟฟ้าอยู่แล้ว ที่สำคัญมันคือว่าต้นทุนจาก ก๊าซธรรมชาติของอ่าวไทยนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม บาทต่อล้าน บี ที ยู ครับ ถ้าคำนวณมาเป็นต้นทุนค่าไฟฟ้าเนี่ยก็อยู่ที่หน่วยละสองบาทครับ แต่ราคาก๊าซ แอล เอ็น จี เนี่ยครับที่อ้างว่าแพงเนี่ยแพงจริงนะครับอยู่ที่เก้าร้อยบาทต่อล้าน บี ที ยู ครับบางจังหวัดก็ขึ้นไปพันตอนนี้อาจจะลงมาแล้ว แปลเป็นค่าไฟเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด บาทต่อหน่วยครับ แต่ประเด็นมันก็คือว่า ในเมื่อปริมาณก๊าซในอ่าวไทยมันพอทำไมกลายเป็นประชาชนต้องเป็นคนจ่าย ในการต้นทุนราคานำเข้า แอล เอ็น จี ครับ กลายเป็นว่าประชาชนเนี่ยเหมือนถูกปล้นนะครับจ่ายค่าไฟแพงจากรัฐบาลที่มีเอื้อให้ประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงาน วันนี้ผมเลยต้องมาอธิบายให้เห็นถึงขบวนการนี่ครับ กอบโกยทรัพยากรสมบัติชาติให้พี่น้องได้เห็นว่าทำไมประเทศไทยถึงควรจะปิดสวิตช์สามปอเนี่ยครับถ้าต้องการลดภาระค่าครองชีพที่เกิดจากการเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนของรัฐบาล ถ้าอยากอธิบายท่านประธานเข้าใจง่ายๆนะครับผมก็ต้องเล่าที่มาที่ไปของนโยบายก๊าซธรรมชาติของรัฐบาลเนี่ยครับ คือมันเริ่มจากว่าก๊าซที่ผลิตในประเทศไทย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ยครับส่วนใหญ่มาจากอ่าวไทย จะถูกส่งมาตามท่อก๊าซทางทะเลขึ้นมาบนฝั่ง มาลงแยกก๊าซครับเรียกว่า Gas Separation Plant ตัวย่อๆคือ จี เอส พี ครับ พอก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยแยกไปทำเป็นวัตถุดิบปิโตรเคมีเป็นเม็ดพลาสติกได้ แล้วก๊าซที่เหลือทั่วๆไปนะครับก็จะเรียกว่ามีเทนก็จะเอาเข้ามาเป็นกองกลางครับเรียกง่ายๆว่า Energy Pool แล้วก็ส่งไปให้กับเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ส่วนที่เหลือก็จะถูกต้อนไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้า นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เมื่อก๊าซธรรมชาติถูกแบ่งเอาไปให้อุตสาหกรรมใช้นะครับ พอดูจากข้อมูลจากกระทรวงพลังงานเหมือนกันนะครับ ก็ต้องตกใจนะครับว่าสองก้อนที่ถูกแบ่งเอาไปใช้เนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ง่ายๆมันคือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ประเทศไทยผลิตได้จากอ่าวไทยครับ และแน่นอนครับ ยิ่งอุตสาหกรรมเหล่านี้ใช้ก๊าซมากเท่าไหร่ โรงไฟฟ้าก็ต้องไปนำเข้า แอล เอ็น จี ที่มีราคาแพงเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นค่าไฟฟ้ามันก็แพงขึ้นตามเท่านั้นเลยครับ ทีนี้ปัญหาใหญ่เนี่ยครับมันมีสองประเด็นที่รัฐบาลมีนโยบายก๊าซธรรมชาติแบบนี้ ประเด็นแรกก็คือว่ายิ่งรัฐบาลปล่อยให้เขาใช้เยอะก๊าซเยอะเท่าไหร่โรงไฟฟ้าก็ต้องนำเข้าแพงขึ้นเท่านั้นค่าไฟที่แพงขึ้นจากต้นทุน แอล เอ็น จี ก็กลับมาที่ประชาชนก็คือประชาชนเนี่ยแหละครับเป็นคนจ่าย ค่านำเข้า แอล เอ็น จี ครับ เพราะว่ามีพลังมีกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยแย่งเอาก๊าซไปใช้ก่อนครับ แบบนี้ก็ได้เหรอครับ ประเด็นที่สองครับ คือต้นทุนของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับที่แย่งใช้ก๊าซธรรมชาติราคาถูกจากอ่าวไทยเนี่ย ก็ไม่ถูกนำมารวมอยู่ใน Energy Pool ด้วยครับ ไม่ถูกมารวมเป็นร่วมกันรับภาระต้นทุน แอล เอ็น จี ที่นำเข้ามาด้วย พูดง่ายๆก็คือรัฐบาลปล่อยให้กลุ่มทุนพลังงานเนี่ย เอาก๊าซดีๆราคาถูกๆจากอ่าวไทยไปใช้เป็นต้นทุนวัตถุดิบ ได้ก่อนเฉยๆดื้อๆเลย ในขณะที่ประชาชนเนี่ยต้องมาจ่ายค่าไฟแพงครับจากราคาก๊าซนำเข้า แอล เอ็น จี ปิโตรเคมีก็ใช้ก๊าซเหมือนกันแต่ไม่ถูกมาเฉลี่ยต้นทุนด้วย แบบนี้ก็ได้เหรอครับ ซึ่งทำให้ ซึ่งผมคิดว่าถ้าจะทำให้เข้าใจครับว่าใครได้ประโยชน์ใครมีส่วนได้ส่วนเสียจากการที่มีนโยบายรัฐบาลแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าอยากเล่าให้ท่านประธานพี่น้องประชาชนเข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ ผู้ที่รับซื้อก๊าซจากอ่าวไทยทั้งหมด คือปตท.ครับ ท่อก๊าซในทะเลก็เป็นของปตท.ถูกส่งต่อมาเป็นวัตถุดิบในโรงแยกก๊าซซึ่งก็เป็นของปตท.ครับ และผู้ค้าก๊าซ ที่นำก๊าซธรรมชาติไปขายให้กับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ก็คือปตท.ครับท่อบนบกก็เป็นของปตท.และปิโตรเคมีนะครับที่แยกก๊าซของปตท.ที่โรงแยกก๊าซขายให้เนี่ยครับ ก็คือ พี ที ที จี ซี ครับเป็นบริษัทในเครือปตท.ที่ปตท.เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดแล้วก็ถือหุ้นอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และท่านรัฐมนตรีพลังงานของเราเนี่ยครับก็เป็นอดีตผู้บริหาร พี ที จี ซี นี่แหละครับ ซึ่งก็ถูกแต่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีครับซึ่งสำหรับผมนี่คือคนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุดครับ สำหรับการบริหารที่ล้มเหลวนี้เพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ก็เลยเอาผู้บริหารปตท.มานั่งเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ความโชคร้ายก็เลยตกอยู่ที่ประชาชนนี่แหละครับ ด้วยความเคารพครับท่านรัฐมนตรี ท่านทำนโยบายดีก็เยอะครับค่าผ่านท่อโครงสร้างค่าไฟฟ้าที่ผมเห็นด้วยแล้วผมก็อาจจะพูดได้ไม่หมดแต่จุดสำคัญเนี่ยท่านยังไม่ได้ทำครับต้นตอของค่าไฟฟ้าแพงมาเลยยังไม่ถูกแก้ เอาง่ายๆนะครับ ผมตั้งคำถามกับท่านประธานก็ได้ครับ ถ้าท่านเป็นคนกำหนดนโยบายเนี่ยครับ ท่านรู้ดีว่าก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเนี่ยมันลดลง ต้องนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี ราคาแพงจากต่างประเทศมากขึ้น ท่านมีสองทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกเนี่ยคือให้ประชาชนจ่ายครับประชาชนเป็นคนแบกค่าไฟ ทางเลือกที่สองคือให้กลุ่มทุนจ่ายครับ คำถามง่ายๆครับที่ถามประชาชนหรือว่าผมคิดว่าถาม เพื่อนสมาชิกของผมพรรคก้าวไกลก็ได้ครับ ที่เราเชื่อว่าประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนี้ ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเนี่ยเป็นทรัพยากรของคนทั้งประเทศ รัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่บริหารทรัพยากรเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ เขาก็ต้องเลือกทางอย่างหลังครับ ก็คงเป็นความโชคร้ายของคนไทยนี่แหละครับ ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเลือกทางแรกคือให้ประชาชนเป็นคนจ่าย จ่ายผ่านค่าไฟฟ้าเนี่ยครับจากนโยบายพลังงานของรัฐบาลที่เห็นแก่ประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงานมากกว่าประชาชน แล้วสิ่งที่ควรจะเป็นยังไงต้องทำยังไงเนี่ยครับ จริงๆผมมาพร้อมข้อเสนอแนะให้รัฐบาลตามญัตติมาตราหนึ่งห้าสองเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นยังไงซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยจริงทำได้และควรทำไปนานแล้ว และก็จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลก้าวไกลจะทำเพื่อช่วยประชาชนลดค่าไฟฟ้าได้ครับ มันมีสามวิธีครับผมอาจจะขอไล่จากสั้นไปยาวก่อน วิธีที่หนึ่งนะครับ คือเปลี่ยนนโยบายให้สัดส่วนก๊าซธรรมชาติที่ปิโตรเคมีใช้เนี่ย มาร่วมอยู่ใน Energy Pool ด้วย ง่ายๆคือปิโตรเคมีนะครับมาร่วมหารต้นทุนของการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี ด้วย ปิโตรเคมีก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้ก๊าซธรรมชาติที่มากที่สุดอันนี้ทำได้เร็วครับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ของกระทรวงพลังงานเรื่อง Energy Pool เนี่ยก็ทำได้ทันทีครับ ลดภาระต้นทุนก๊าซธรรมชาติสำหรับโรงไฟฟ้าลงไปได้เนี่ยผมคำนวณมาเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทต่อปี วิธีที่สองครับ คือเปลี่ยนนโยบายให้อุตสาหกรรมเนี่ยเปลี่ยนไปใช้น้ำมันเตาครับ เป็นเชื้อเพลิงแทนก๊าซธรรมชาติ คือรัฐบาลเนี่ยกำหนดเป็นนโยบายให้ปตท.ที่อยู่ภายใต้การกำกับและบริหารของรัฐบาลเนี่ยครับ ให้ตั้งราคาขายก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นราคา แอล เอ็น จี ครับ จะตั้งวงเงินสนับสนุนให้อุตสาหกรรมเนี่ยเปลี่ยนอุปกรณ์ burner จากก๊าซเป็นน้ำมันเตาเนี่ยด้วยก็ได้ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยลดภาระต้นทุนค่าไฟฟ้าลงไปได้เนี่ยหนึ่งแสนล้านบาทต่อปีนะครับ จากการที่ลดการนำเข้า แอล เอ็น จี สำหรับผลิตไฟฟ้าลง ความตลกร้ายก็คือว่า ท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็คิดเหมือนผมเนี่ยครับ ท่านก็สัมภาษณ์ไว้ตอนสิ้นปีครับ ตอนที่สภาอุดเนี่ย มาร้องขอให้รัฐบาลชะลอการขึ้นรถไฟฟ้าครับขึ้นไฟฟ้าเนี่ยครับ ท่านตอบชัดเจนมากครับ มีเอกชนใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง แต่ยังไม่มีความพยายามเปลี่ยนไปใช้น้ำมันเตา ถ้าเอกชนเปลี่ยนไปใช้น้ำมันเตา ค่าไฟฟ้า FT ก็จะลดลงได้ กระทรวงพลังงานเนี่ยไม่มีข้อมูล แต่ปตท.และสภาอุดเนี่ยน่าจะมีข้อมูลให้ไปนั่งคุยกัน รัฐบาลเนี่ยไปสั่งไม่ได้ มันเป็นตลาดเสรี ด้วยความเคารพครับ ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่านี่เป็นความโชคร้ายของคนไทยนี่แหละครับ คือตลาดเสรีอะไรนะครับ ที่ประชาชนเป็นคนจ่ายค่าไฟฟ้าแพงตามราคาตลาดโลก แต่รัฐบาลเนี่ยยินดีอนุญาตให้ปตท.เนี่ยเอาก๊าซจากอ่าวไทยทรัพยากรของทั้งประเทศเนี่ยไปทำกำไรก่อน ผมก็ไม่รู้ว่านี่ตำราเศรษฐศาสตร์แบบไหนครับ ตลาดเสรีสำหรับประชาชน ทรัพยากรของประเทศเป็นของกลุ่มทุน แบบนี้ก็ได้เหรอครับ แล้วกลายเป็นว่าการปล่อยให้เอกชนไปคุยกันเองเนี่ย สำหรับผมก็ผิดหวังมากครับ ว่าเราจะเสียภาษีให้มีรัฐบาลแบบนี้ทำไมครับ คือกระทรวงพลังงานที่กำกับดูแลปตท.เนี่ยกำหนดเป็นนโยบายให้ปตท.ไปได้เลย คือขายก๊าซธรรมชาติให้อุตสาหกรรมเนี่ยก็ไปขายราคา แอล เอ็น จี พอก๊าซใช้โรงไฟฟ้าไม่พอใช้ ทีนี้อุตสาหกรรมเขาก็เปลี่ยนไปใช้น้ำมันเตาที่ถูกกว่าเองครับ เพราะก่อนหน้าที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เหล่านี้จะใช้ก๊าซเขาก็ใช้น้ำมันเตามาก่อน นะครับ คือถ้าท่านไม่คิดจะทำหรือกังวลแค่ว่ากำไรปตท.จะน้อยลง กระทรวงการคลังค้านท่านก็อธิบายมานะครับ วิธีที่สามครับ เปลี่ยนนโยบายการใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับปิโตรเคมีเนี่ย คือให้ พี ที ที จี ซี เนี่ยครับบริษัทในเครือปตท.ครับ คือต้องลงทุนเปลี่ยนเครื่องจักรได้แล้ว ซึ่งแน่นอนครับอันนี้ใช้ระยะเวลาครับ เป็นระยะกลาง แต่ต้องมีนโยบายชัดเจนตั้งแต่วันนี้ คือให้ พี ที ที จี ซี เนี่ยหันไปใช้วัตถุดิบจากน้ำมัน คือทางปิโตรเคมีเนี่ยเขาจะเรียกว่านาฟท่า ให้เป็นวัตถุดิบแบบตั้งต้นแทนก๊าซธรรมชาติมากขึ้นครับ คือปิโตรเคมีรายอื่นๆในประเทศไทยเนี่ยที่เขาไม่ได้ใช้ไม่ได้มีสิทธิ์ในการแย่งใช้ก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ย เอาง่ายๆอย่างเครือปูนซีเมนต์ก็ได้ครับ เขาก็ใช้นาฟท่าทำกำไรกันเป็นปกติ ปีแล้วก็กำไรครึ่งแสน ครึ่งแสนล้านบาทนะครับ ไม่ใช่ครึ่งแสน ดังนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วครับ ที่ต้องเปลี่ยนนโยบายให้ พี ที ที จี ซี ซึ่งอันที่จริงเนี่ยรัฐถือหุ้นแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทุนปรับเปลี่ยนการใช้ก๊าซ ยุติการนำทรัพยากรของคนทั้งประเทศเนี่ยมาเป็นต้นทุนราคาถูกได้แล้วครับ ซึ่งถ้าเอาแค่สองวิธีแรกนะครับค่าไฟฟ้าเนี่ยลดลงได้เจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยครับภายในหนึ่งปีนะครับ อันนี้ลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชนทุกครัวเรือนนะครับ มีเงินเหลือไปใช้ค่าใช้จ่ายอย่างอื่น ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ภาคธุรกิจเนี่ยให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ คือค่าไฟฟ้าเนี่ยครับเป็นต้นทุนที่ไม่มีธุรกิจไหนไปใช้อย่างอื่นได้ครับ คือมันไม่เหมือนอุตสาหกรรมนะครับลงทุนเปลี่ยนอุปกรณ์ก็กลับไปใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงแทนได้ ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาลเนี่ยครับ ว่าท่านจะเปลี่ยนนโยบายพลังงานเลิกเอื้อกลุ่มทุนพลังงานลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชนไหม ถ้าท่านทำพรุ่งนี้ ผมก็ขอขอบคุณแทนประชาชนล่วงหน้าเลยครับ แต่ถ้าท่านไม่คิดจะทำท่านก็ตอบให้ชัดเจนในสภาไปเลย จ้างตลาดเสรีหรือตำราเศรษฐศาสตร์หรือเพื่ออุตสาหกรรมปิโตรเคมีก็บอกให้ชัดไปเลยครับ ประชาชนเขาจะได้รู้ครับว่าเรื่องรัฐบาลแบบนี้กลับมาอีกก็ก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินจ่ายค่าไฟฟ้าเลี้ยงดูกลุ่มทุนพลังงานกันต่อไป เพราะรัฐบาลสามปอแบบนี้เขาสนใจแต่กลุ่มทุนครับเขาไม่สนใจประชาชน นี่คือประเด็นแรกครับ อีกประเด็นหนึ่งครับที่แสดงถึงความล้มเหลวครับคือรัฐบาลเนี่ยไม่คิดแม้แต่จะเริ่มเจรจากับนายทุนโรงไฟฟ้าเนี่ยครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ ในคราวไม่ไว้วางใจเนี่ยผมอธิบายว่ามันมีขบวนการในการที่อนุมัติสัญญาให้โรงไฟฟ้าเอกชนเยอะๆแล้วเอกชนเหล่านี้เนี่ยก็ได้เงินจากประชาชนแม้ไม่ต้องเดินเครื่อง ตอนนี้เนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ย เรามีกำลังผลิตมากกว่าความต้องการใช้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนกันยาล่าสุดที่ผมเช็คเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะวัตต์ ในนี้เนี่ยผมเอามาข้อมูลมาดูแล้วครับเป็นแสงอาทิตย์และก็ลมที่ว่าผลิตไม่ได้ทุกทั้งวันเนี่ย สี่พัน เมกะวัตต์ครับ เยอะแค่ไหนครับ ก็เยอะขนาดว่าโรงไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่สิบสองโรงเนี่ยเจ็ดโรงเนี่ยไม่ได้เดินเครื่องแม้แต่วันเดียวนะครับ แต่ได้เงินจากประชาชนเนี่ยเต็มๆนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทต่อเดือน ก็คือว่าในบิลไฟฟ้าที่เราจ่ายกันทุกวันนี้ ถ้าเอาคำนวณผลลัพธ์ของการที่มีโรงไฟฟ้าเกินไปเนี่ย มันคือหนึ่งสลึงนะครับ หนึ่งสลึงที่ประชาชนต้องจ่ายให้เจ้าสัวให้นายทุนเนี่ย ที่เกิดจากขบวนการของรัฐบาลครับประชาชนก็จ่ายไส้แห้งไปนายทุนก็รวยแบบจุกๆไป ประเด็นครับเมื่อความประชาชนเดือดร้อนเนี่ยครับรัฐบาลก็ไม่ยอมไปเจรจาครับท่านก็ตอบไปได้ชัดเจนนะครับ สัญญาไม่มีช่องทางในการเลื่อนครับเอกชนเหล่านี้คือคนในสภาอุดทั้งนั้นให้ไปคุยกันเองกฟผ.เขาก็พร้อมนั่งคุย สมาคมธนาคารลองไปคุยกันเลื่อนจ่ายต้นไปสักปีได้ไหม มาช่วยกันนี่คือสิ่งที่รัฐบาลอยากจะเห็น คือผมฟังแล้วผมก็ต้องบอกว่าผิดหวังมากครับ คือในความเป็นจริงนะครับ รัฐบาลเนี่ยสามารถนั่งเป็นหัวโต๊ะเจรจาได้ คือถ้ารัฐบาลเร่งทบทวนแผนพัฒนาพลังงานไฟฟ้านะครับ ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย Net Zero เนี่ยครับโรงไฟฟ้าก๊าซเหล่านี้ยืดอายุสัญญาไปเป็น Backup Plant โรงไฟฟ้าสำรองในคราวที่ประเทศไทยเนี่ยมีพลังงานสะอาดเยอะๆได้ นี่คือโอกาสของรัฐบาลที่ไม่เคยไม่ไม่ทำครับไม่เคยคิดจะทำด้วย และสิ่งที่ผมว่าเลวร้ายที่สุดนะครับคือนอกจากไม่เจรจาไม่แก้ปัญหาแล้วก็โทษแต่รัฐบาลก่อนหน้า ทั้งที่จริงเนี่ยเป็นรัฐบาลชุดนี้ที่พยายามจะอนุมัติให้สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไปอีก สามพันเก้าร้อย เมกะวัตต์ คือนอกจากจะโทษรัฐบาลก่อนหน้าว่าอนุมัติโรงไฟฟ้าเยอะ ทำราวกับว่าท่านเนี่ยลืมไปแล้วว่าเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ย ในช่วงกุมภาพันธ์ปีหกสองก่อนเลือกตั้ง ก็อนุมัติประเคนโรงไฟฟ้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ให้ ให้กับเอกชนดื้อๆไม่เปิดประมูลด้วย และพอมาถึงเป็นคราวเลือกตั้งปีหกหกเนี่ย ก็ช่างเป็นความบังเอิญเหลือเกินเลยครับที่รัฐบาลเนี่ยก็ยังคงเร่งรีบเนี่ยมุบมิดพยายามจะมุบมิดทำสัญญาอนุมัติโรงไฟฟ้าที่ลาวเพิ่มอีก สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เมกะวัตต์ โดยไม่รอ พี ดี พี ออกมาให้รอบคอบก่อนว่าจำเป็นไหมที่จะต้องทำกันวันนี้จำเป็นไหมที่ต้องสร้างวันนี้หรือรอไปได้ ทำราวกับรัฐบาลในโนสนโนแคร์นะครับว่าประชาชนต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นเท่าไหร่คือไม่สนใจเลยครับว่าจะมีข้อกล่าวหาว่านี่คือการอนุมัติทิ้งทวนเพื่อไปขอทุนมาเลือกตั้งปีหกหกเหมือนที่รัฐบาลคสช.ทำไว้ในปีหกสองใช่หรือไม่ ถ้าประชาชนปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปนะครับสุดท้ายก็เป็นประชาชนนะครับต้องมาแบกครับค่าไฟฟ้าที่แพงขึ้นจากที่ไม่ควรต้องจ่ายเนี่ยไปอีกยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบปีครับ เป็นหนี้สินบนความร่ำรวยของนายทุนนะครับจากความตั้งใจของรัฐบาล ให้ผมกล่าวสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับจากประสบการณ์สมัยแรกของผมด้วยเนี่ยผมยืนยันได้อย่างหนึ่งนะครับ กลุ่มทุน ของประเทศไทยเนี่ยเรื่องราวความมั่งคั่งของเจ้าสัวและกลุ่มทุนประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มาจากนวัตกรรมหรือความสามารถครับ ความยากจนข้นแค้นของประชาชนก็ไม่ได้มาจากความบุญกรรมหรือความพยายามนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้นตอมันคือประเทศไทยเรามีรัฐบาลที่เอื้อประโยชน์กลุ่มทุนถูกขาดเหล่านี้มากเกินไปและยาวนานเกินไปครับ ความนี่คือต้นตอของความเหลื่อมล้ำที่ก่อกินประเทศไทยอยู่ เลือกตั้งครั้งนี้ครับคือโอกาสที่ดีที่สุดครับที่ต้องปิดสวิตช์สามปอเท่านั้นเลิกเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนทลายทุนผูกขาดครับให้ปากท้องดีมีอนาคตต้องก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ